คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการ test ทดสอบโซ่ทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยโซ่ขนาด 415 420 แล้วก็ 428 แต่ละแบบแต่ละขนาดจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนบน Dyno Test คลิปนี้เรามา test กันครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้นะครับเรามีหัวข้อที่อยากจะมาทำการ test ทดสอบนะครับในส่วนของโซ่ในแต่ละขนาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 415 นะครับ 420 แล้วก็ 428 เมื่อนำไปใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าในแต่ละแบบนะครับก็มีจุดดีจุดด้อยที่แตกต่างกันเรื่องของความทนทานนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักของตัวโซ่เนี่ยก็มีขนาดและน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับแต่ทีนี้ เราอยากรู้ครับว่า โซ่ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับที่เป็นโซ่แข่งเนี่ยอย่างโซ่ขนาด 415 จะได้กำลังเนี่ยที่มากกว่าหรือเปล่านะครับเมื่อเทียบกับโซ่ที่ขนาดใหญ่กว่าเช่น 420 428 โดยที่โซ่ทั้ง 3 ขนาดนี้นะครับก็จะมีขนาดข้อต่อนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับโดยที่ 415 เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กที่สุดนะครับเป็นโซ่ไซส์พิเศษที่ใช้สำหรับในการแข่งขันนะครับหรือว่าต้องการรีดสมรรถนะให้ได้มากที่สุดของตัวรถนะครับก็จะมีขนาดที่บางนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาที่สุดเลยนะครับส่วนโซ่ขนาด 420 นะครับก็จะเป็นโซ่ขนาดมาตรฐานนะครับติดรถไม่เกิน 150 ซีซีนะครับก็จะใช้โซ่ขนาดนี้เป็นมาตรฐานติดรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็โซ่ขนาด 428 นะครับก็เป็นโซ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับก็จะอยู่ในพวกรถตระกูล 150 ขึ้นไปนะครับหรือว่าคนที่ต้องการบรรทุกน้ำหนักเยอะมากๆนะครับหรือว่าการใช้งานหนักๆเนี่ยโซ่ 428 ก็จะถูกนิยมนะครับนำมาใช้แต่ทีนี้ทั้ง 3 ขนาดเนี่ยมีความแตกต่างกันเรื่องของความโตน้ำหนักนะครับทีนี้เราอยากรู้ว่าในส่วนของประสิทธิภาพบนไดโน่เนี่ยเมื่อนำมา test ทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยที่รถที่ใช้ทดสอบในวันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นในส่วนของ Yamaha Finn นะครับเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิม standard แต่ก็มีการ modify camshaft กล่องนะครับท่อไอเสียก็เป็น step modify เบื้องต้นนะครับโดยที่เงื่อนไขในการทดสอบของเรานะครับรถคันนี้มีการติดตั้งชุดสเตอร์นะครับแล้วก็โซ่ที่เป็นขนาด 415 อยู่แล้วนะครับเราก็จะทำการ test เพื่อให้ได้ค่าแรงม้าสูงสุดของโซ่ขนาดนั้นๆนะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนแค่ตัวโซ่เพียงอย่างเดียวนะครับเพื่อตัดตัวแปรอื่นๆออกไปนะครับสเตอร์จะเป็นขนาด 415 เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าผลลัพธ์ในครั้งนี้จะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไป test ทดสอบกันเลยครับครับในการ test ทดสอบแรกนะครับเราก็จะใช้เป็นโซ่ขนาด 415 นะครับจากทางโอซากิตัวนี้เป็น โซ่ในซีรีส์ Racing Chain นะครับถือว่าเป็นโซ่ตัวท็อปที่สุดของเขาแหละเราก็จะใช้โซ่ในซีรีส์นี้ทั้งหมดนะครับทั้ง3ขนาดเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบอันแรกกันครับ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งรันนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของโซ่ 415 เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนโซ่นะครับให้รถคันนี้นะครับเป็นขนาด 420 กัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโซ่นะครับเป็นขนาด 420 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้าง เราต่อรันที่2นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ test เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป step ถัดไปครับ เป็นโซ่ขนาด 428 ครับ แล้วเราก็มาถึงโซ่ขนาดสุดท้ายนะครับ เป็นขนาด 428 ซึ่งเป็นโซ่ที่มีขนาดความโตที่สุดในการ test ทดสอบครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ test ครบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
โดยที่ในการ test ทดสอบนี้นะครับเราจะทำการแสดงผลกราฟนะครับเป็นในส่วนของแรงม้าเพียงเดียวนะครับเนื่องจากว่าลดความสับสนของตัวเส้นนะครับให้มันดูไม่เยอะจนเกินไปนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆเรามาเริ่มกันที่โซ่ขนาด 415 นะครับในการ test ทดสอบนี้เราสามารถวัดแรงม้าสูงสุดของโซ่ตัวนี้นะครับได้อยู่ที่ 10.76 แรงม้า ถัดมาครับกับโซ่ขนาด 420 นะครับในการ test ทดสอบนี้นะครับเราสามารถวัดออกมาได้อยู่ที่ 10.43 แรงม้า และสุดท้ายครับกับโซ่ขนาด 428 ในการทดสอบนี้นะครับเราสามารถวัดออกมาได้อยู่ที่ 10.10 แรงม้า ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าในกราฟแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ โซ่ขนาด 415 นะครับสามารถวัดแรงม้าออกมาเนี่ยได้เยอะที่สุดในทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็โซ่ขนาด 428 เนี่ยวัดแรงม้าออกมาได้น้อยที่สุด ก็จะเห็นได้ชัดว่าโซ่ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีเรื่องของขนาดนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่มากนะครับทำให้เกิดความสูญเสียในระบบเนี่ยเยอะกว่าโซ่ที่มีขนาดเล็กนะครับโดยที่เหตุผลในการเลือกใช้โซ่ขนาดต่างๆเนี่ยแต่ละคนมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ลักษณะรถที่แตกต่างเนี่ย เราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมละกันนะครับ ไม่ได้มีอันไหนผิดถูกสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าเราจะยึดจุดเด่นของโซ่ขนาดต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเทสกันในส่วนของความแตกต่างขนาดโซ่นะครับว่ามีผลต่อพละกำลังเนี่ยมากน้อยแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Plane is in belligerent.